ด้าก็จะมาเกลืออาหารป่าอยู่ทุ่งนาอุยายเนาะ เดี๋ยวเราจะลองไปก่อน มันจะมีปลากินไหม มันน่าจะอยู่แถวพุ่น
มาไปเดี๋ยวพูด
เดี๋ยวไปพุ่นเนาะ แต่บ่รู้ว่าผู้ใหญ่เพิ่นให้เท่าใดเพิ่นบอกว่า มาเกลือปลาให้แน่ก็เลยออกมาเด้อค่ะ ลองไปก่อน
มาจ้ามากินจ้าเอิญปลา
<laughs>
ปลาอยู่ใส่เบิด
น้องปลาอยู่ใส่นี่ เอาปลาอยู่ใส่เบิด
ให้น้องวาซานิกันนะ
เดี๋ยวลองเบิ่งซานนี่ก่อน
บรรยากาศดีมาก
เนาะ
มีไหม
อยู่ไหนปลา มีอยู่หนอง
พูดไปให้ไปทางคุณ
เดี๋ยวเราลองไปเรื่อยๆเนาะ นี่ก็ไม่รู้ว่ามีปลาเยอะไหมเนาะค่ะ อัน
ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงเลยนะจ้า
ร้อนมากยังร้อนเหมือนเดิม อันนี้อ่ะ เพื่อนเอาไว้ให้ควายลงเนาะ แต่ว่าอันพุ่นไม่ได้ให้ควายลง อันนู้นเลี้ยงปลาหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด มันสิมีบ่
เอ้า
ทางผีเยอะอยู่ทางผีเยอะอยู่
คุณเหรอ บอของเธอคุณเหรอ
ไหน
คุณ
บอแมน มีอยู่ค่ะอยู่ค่ะ
บรรยากาศทุ่งนาค่ะ
แต่ไม่ได้มีเยอะเนาะอ๋อ
<laughs>
มักมอก
ไปแล้ว ปลาตัวใหญ่มาก
อุ้ยมีอยู่
อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
<laughs> ตื้นหมด เฮ้ยแล้วบอลนี่เลี้ยงกบ
รอ
บอลู
เขาได้ไปให้
พอแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวเขาจะมาให้น้องพี่เนาะ เพราะว่าน้องพี่น่าจะมีปลาเยอะกว่า เห็นตามกระดิกอยู่เป็นวงกบโอ้ย
อ้วน
เฮ้ย มันน่าจะมีอยู่ทางเนี่ย เห็นบ่ ป่าหน่อยเนาะ อันนี้เป็น หนองนาคูบ่
ปลู
บ่แน่ใจค่ะ เดี๋ยวเขาก็ว่านจักถ้วยหนึ่งเนาะ เพราะว่าป่ามันบ่ได้หลาย
พอแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวจะฟ้า เอาว่านให้ไปก่อน มันมีอยู่ค่ะ แต่ว่าเป็นป่าหน่อย เพิ่นอาจจะให้อาทิตย์ละหนึ่งเทื่อพอ เห็นบ่เป็นวงกลม อันน้องพุ่นน่าจะบ่มี มีอยู่แต่ว่า น่าจะเลี้ยงกบหรือเปล่า โอเคน้องด้าพามาเกลืออาหารป่าส่ำนี้เด้อค่ะมื้อนี้ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย